สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผม Tiwtopwan กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น แผนของ H.FLICK นั่นเองนะครับผมเป็นโค้ชของ Bayern Munich นะครับ วันนี้แผนที่ผมจะมาเล่นก็คือแผน สี่ สอง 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 นั่นเองนะครับ จะเป็น เอส เอส ตัวต่ำนะครับ แต่ เอส เอส ตัวนี้ จะเป็น เอส เอส ประเภท วิ่งหาช่องเข้าไปจบสกอร์นะครับผม ตั้งแต่ผมได้เล่น หลายเกมแล้ว ผมรู้สึกว่า มันหาช่องดีผิดปกตินะครับ ทั้งๆที่ผมไม่ได้กดนำทางอะไรเลยนะครับ มันก็วิ่งหาช่องของมันเองนะครับ เอาละครับ เราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ พูดไปก็ไม่เห็นภาพนะครับ ไปชมกันในเกมมันเลยดีกว่าครับผมไป let's go และตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในโหมด จับคู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็น ranking นะครับ ranking ของผม หนึ่งพันสองร้อย กว่านะครับ เจอกับ หนึ่งพันสองร้อย กว่าเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นักเตะผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ส่งความเร็วมานิดนึงครับ คีเลียน เอ็มบัปเป้ครับ ฝั่งเขาเป็น สี่หนึ่งสองสาม ครับ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับ เต็มที่ครับผม ใครได้เข้ามาแล้วผมขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งติดตามนะครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจในคำทำคลิปต่อๆไปนะครับ
Hello and welcome to what amounts to football heaven.
ฝั่งเราเป็นผู้ เคลียร์เคลียร์ลุกก่อนนะครับ
Doesn't get a whole lot better than this. The conditions are utopian.
เอ็มบัปเป้ครับ เวล่าผม
The sky is blue,
ค่อยๆเคาะนะครับ เพื่อนๆ
of this for a football match so
จะสวนเร็วก็ได้นะครับผม
widely anticipated.
ผมมี ความ รู้สึกว่าเกมรับของเขา
Truly, this is pristine.
แผนนี้ก็เล่นดีนะครับ
Level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
นะครับ ผมจะลอง เล่นแบบนวดๆไปหน่อยนะครับ
They know it means so much, and they also experience between them a great sense of privilege at uh, being able to attend this most special of games.
ไม่รีบครับ ผม เคาะกินแดนไปเรื่อยๆครับผม ตัววินนะครับผม เวล่าครับ เอาโดนชน
Song with the foul.
คว่ำไหมครับจังหวะนี้ ได้ฟาวล์ครับผม โอ้ โห
Not taking him long.
สไลด์ผิดหรือ เปล่าครับจังหวะนี้
That's going to be a booking.
เป็นลูกฟรีคิกของเราครับ
Yeah, uh, he may feign to shoot and just play it into the box.
ระยะก็ไกล อยู่นะครับ โอ้โห มีลุ้นครับเพื่อนๆลูกนี้ เรียบร้อยครับผม โอวินนะครับ
Oh, what a goal!
โอ้ยิงอย่างสวย
And if that's a sign of things to come, he could make himself unplayable here.
ผมนี่แหละครับยิง นะครับไม่ใช่เออร์วินนะครับ
On some occasions,
<laughs> ผมเป็นคนบังคับเองครับ
star players really mean business
สวยๆครับลูก
in entertainment value moments.
นี้โอ้โหเขาไม่ให้ดู ไฮไลท์ว่ะ
We could be in for a treat after such a stunning opening.
เอาละครับ หาเล่นนะครับ
Dispatched expertly, nicely done.
เบ็คแฮมครับ พลิกพลิก
Well, that has certainly made things interesting.
เอาแล้วครับโรนัลโดครับ จ่ายมาลูกนี้ได้ซัดครับผม ติดบล็อกครับ
Beckham standing over it. Yeah, it may not seem
แบ็คแฮมเปิดมาลูกนี้ได้โคกด้วยครับผม แต่เข้ามือปีเตอร์เช็คครับ
The attempt, but not quite good enough.
ปีเตอร์เช็ค เตะยาวขึ้นไปครับ บา ดินี่เก็บได้ครับผม
He's managed to get that all wrong.
เขาก็ไม่รีบนะครับ
Havertz.
เอาละครับ
And it's Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดครับ แบ็คแฮมส่งให้ฮาแลนด์ลูกนี้ก็เรียบร้อยผมเก็บได้ครับ แผนนี้ที่ผมเล่นนะครับ ผมจะไม่ดัน นักเตะกองหลังขึ้นสูงเลยนะครับ
Just the early goal here. The score is one nil.
เพราะมันจะออกลอยๆนิดนึงแต่ก็ยังถือว่าโอเคนะครับผม
Ball, who's going to get there?
จังหวะการตัดบอล
Vieira.
กองกลางก็เล่นได้ดีครับผม เพราะผมตั้ง
Petit.
ดี เอ็ม เอฟ มาสองตัวนะครับ แต่จังหวะนี้โดนตัดไปครับ
He's looked long this time.
เปิดยาวขึ้นไป เคมเบลดักได้ครับ
He's given
เคนวาเวอร์ครับ คาฟูครับผม
Cafu.
แทงให้อาชวินลูกนี้ อาชวิน ดึงดึง แล้วก็ส่งคืนหลังมาก่อนครับ แล้วโดนตัดไปครับจังหวะนี้ ส่งยาวให้ฮาเลนนะผม คาฟูครับ
Petit.
อาชวินนะผม เบิร์กแคมครับ
Bergkamp.
เปิดไปลูก นี้
Out to the left it goes.
โดนตัดไปครับ คาซิยัส ส่ง เจอราร์ด
Gerrard.
ฮาเลนครับ โรนัลโดทำชิ่งครับ และจังหวะนี้โดนตัดไปครับผม
Brilliant interception.
คิมเบลตัดได้ดีครับ อะไรครับ เราจะสวนบ้างครับ
Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good.
วันทูก็หลุดบ่อยนะครับ แผนนี้นี่ผมได้ได้เล่นลองเล่นอยู่ เอาแล้วครับ พลิกมาจังหวะนี้ไม่ได้ครับผม
Maldini. Cristiano Ronaldo.
หาเล่นนะครับ
Gerrard. Decent looking ball.
แคมเบ ลตัดได้อีก
Done very well to intervene.
แล้ว แคมเบลวันนี้เล่นดีครับ ฝั่งผมครับ
That's a throw.
เล่นสั้นมา เคนบาวเวอร์ครับ
Petit.
ปกติครับ เอาแล้วครับ เวลาใกล้จะหมดแล้ว
Cafu.
เบิร์กแคมครับ ทำชิงกับ อาชวินครับ
Now, can he capitalise?
โอ้โหโดนตัดไปครับจังหวะนี้ แล้วเรียบร้อยครับผม
There is the half-time whistle.
จบครึ่งแรก ไปครับ
So there you have it.
เรานำเขาอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวครึ่งหลังผมขอตั้งใจเล่นแป๊บนึงนะครับ ไม่ได้ตั้งใจเล่นสักเท่าไหร่นะครับ ครึ่งแรกครับ ยังจับทางไม่ค่อยได้ครับ แต่ผมว่าถ้าเล่นสไตล์แบบ ส่ง บอล พักกับ เอส เอส แล้วก็แทงทะลุช่องไป ผมว่าน่าจะ work ครับ แล้วจังหวะนี้โอ้โห หลุดมาได้ไงไม่รู้ฮะ เล่นโดนซัดไปหนึ่งครับ ไม่เข้าก็ ไม่เข้าประตูครับ จังหวะนี้ ติดเซฟไปที่เช็คครับ บอมขึ้นมา เปิด โอ้บอลคุยครับ คาฟูครับ เอา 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 แล้วไงเนี่ย ไปเตะให้เขา แล้วส่งให้เจอลาดซัดลูกนี้ติดเซฟปีเตอร์เช็คอีกแล้ว เอาแล้วครับ เขาก็ กระหน่ำยิงอย่างเดียวครับ ชุดนี้ครับ โดนไปหนึ่งชุดครับ ยังไม่เป็นประตูนะครับ เป็นเตะมุมอีกครั้งของเขาครับ ไปแคมเปิดขึ้นไป เอาแล้วครับ เคลียร์ยาวขึ้นไปแล้วไปเข้าทางเขาครับ เปิดยาวลูกนี้ติด เอ้า แล้วบอลเข้าทางโรนัลโด ซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับผม อืม ว่าจะโยนยาวซะหน่อยนะครับ ไปติด แล้วบอลเข้าทางโรนัลโดเรียบร้อยเลยครับ เอาแล้วครับผม ผมขอเวลาตั้งใจเล่นแป๊บนึงครับ เวล่าครับผม ทำชิ่งกับเบิร์กแคมครับ บอลทะลักไปถึงเวล่าครับ เอาแล้วครับ ตัดได้ ตัดได้ไหมลูกนี้ โอเค อิมบัปเป้จับตัดได้ครับ ส่งให้เวล่า ทำชิ่งกับเบิร์กแคมยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ เห็นไหมครับ เอส เอส ตัวนี้หาช่องดีมากครับผม โอ้ ไม่ได้ดูไฮไลท์ว่ะ หาเล่นครับ เอาละครับ กลับมาขึ้นนำอีกครั้งครับ เอ็มบัปเป้เก็บได้ครับผมจังหวะนี้แทงให้ลุงเบิร์กครับ ลุงเบิร์กเสียบอลไหมครับจังหวะนี้ โอเคครับผมตัดได้ครับ อาชวินครับ ส่งให้เบิร์กแคมครับ เบิร์กแคมส่งคืนให้อาชวินครับ อาชวินรอจังหวะ รอจังหวะคาฟูเติมครับผม เปิดมงไปลูกนี้ ไม่ถึงบอลนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วผมขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม เหมือนที่เจอหลาดครับ กระชากขึ้นไป ชากขึ้นไปลูกนี้จ่ายไม่ดีเท่าไหร่ครับผม โดนตัดได้ครับ โอ้ไม่วิ่งครับผมอาชวิน หมดแรงหรือเปล่าครับ เราต้องคุมกองกองหลังให้ดีนะครับ แล้วจังหวะนี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่คุมให้ดีคือหลุด หลุด หลุด หลุดง่ายเหมือนกันนะครับ พยายาม ดึงกองหลังให้วิ่ง
To lift engine.
นำหน้ากองหน้าของเขาไปนะครับ อย่าให้กองหน้าของเขา ออกตัวก่อนเรานะครับไม่งั้นหลุดแน่นอนครับ ในจังหวะนี้ครับ เวลาครับผม เบคเคนมาเวอร์ครับ
Forward it goes.
บอลเฉลบแต่ยังเข้าทางครับ ได้ไหม ส่งคืนหลังไปก่อนครับ ตั้งเกมกันใหม่ครับ เบคเคนมาเวอร์ครับผม คาฟูครับ
Cafu.
เบอร์ตีครับผม
Petit.
เบอร์แคมครับเวเอล่าครับผม
Mbappe.
ส่งให้ลูกนี้โดนตัดไหมครับ แล้วก็จะสวนครับ
There's a real appetite from them to finally put this game to bed.
โรนัลโดครับ
Will they?
โอ้บอลไปถึงฮาเลนครับ โอเคแต่ได้ผมคาฟูครับ
Sorted that out.
เปิดตีครับผม ชาวินครับ
They have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads
แล้วครับแล้ว แทงให้เอ็มบัปเป้ลูก นี้ครับนี่ครับลูกเก่ง ต้องทำอย่างนี้ครับ
to still deliver.
แล้วเอ็มบัปเป้ซัดด้วยซ้ายติดเซฟครับผม ไม่เข้าได้ไงวะแล้วซ้ำด้วยขวาลูกนี้ก็บอลออกกรอบไปครับผม
Attempt.
เราต้องรอ
The wrong outcome.
จังหวะแทงแบบนี้ครับผม
Certainly could have and should have made more of that.
แต่เกมนี้เล่นไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับ เอาละครับเปิดยาวขึ้นมาครับ หม่งได้ครับผม แล้วทดเวลาสามนาทีครับผม แล้วจังหวะนี้โอ้โหนึกว่าเสียฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษ
Just a few more moments for them to hang on.
แล้ว ครับเสียบอลไหมครับฮาเลน
Chance to break.
แล้วซัดด้วย
Loose, who's getting there?
แล้วเรียบร้อยครับผมจบไปครับ
Time is up.
ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผม
It was a great game to watch.
ถ้าใครชอบคลิปนี้
One between.
ผมขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งติดตาม
Up what we witnessed, Jim.
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม
Start of a match, and
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
up with an early goal
สวัสดีครับ
everybody, the whole performance, and I think they were certainly more fluid as a result of the early goal. So we've reached the